คุณผู้ชมมาพูดถึงเครื่องดื่มกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงกาแฟเนี่ยหลายๆคนนิยมนะคะ ทั่วโลกก็นิยม เพราะว่าบางคนเนี่ยดื่มทุกวัน ตอนนี้ผู้บริโภคอาจจะมีหวั่นๆกันบ้างนะคะ คุณวินิษฐาเพราะว่ามีรายงานนะคะว่าราคาเมล็ดกาแฟ Arabica เนี่ยแพงขึ้นแล้วก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ
เราดื่มกันทุกวันฟังข่าวนี้ก็อาจจะตกใจกันเล็กน้อยนะคะสาเหตุเขาบอกว่าเพราะว่าผลผลิตเนี่ยลดน้อยลงหลังจากที่ประเทศผู้ผลิตกาแฟเจอผลกระทบจากสภาพอากาศเลวร้ายขณะที่แนวโน้มราคาเมล็ดกาแฟก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกระยะหนึ่งนะคะเพราะว่าผลผลิตน้อยลงก็จริงแต่ความต้องการเนี่ยกลับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อวานนี้ราคาเมล็ดกาแฟ Arabica ที่เป็นพันธุ์กาแฟที่นำมาผลิตกาแฟมากที่สุดในโลก พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ ราคาต่อปอนด์เนี่ยหรือว่าราวๆครึ่งกิโลกรัม 454 กรัมเนี่ยนะคะ ปอนด์หนึ่ง 3.44 ดอลลาร์สหรัฐ 3 ดอลลาร์ 44 เซนต์หรือว่าประมาณ 116 บาทเศษๆ ต่อครึ่งกิโลกรัมนั่นแหละตีไปง่ายๆ กิโลหนึ่งก็ตกไปแล้ว 230 กว่าบาท ซึ่งราคานี้ถือว่าพุ่งสูงขึ้นมากกว่า80%สำหรับแค่ปีนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนอีกสายพันธุ์กาแฟหนึ่งเมล็ดกาแฟโรบัสต้าที่ถูกกว่าแล้วก็ใช้ในกาแฟสำเร็จรูปซะมากกว่าเนี่ยก็แพงขึ้นกับ 2 เท่าเหมือนกันในปีที่ผ่านมา ราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นเกิดขึ้นระหว่างที่ผู้ค้ากาแฟคาดการณ์ว่าผลผลิตเมล็ดกาแฟอาจจะลดลงหลังจากที่ประเทศผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่ของโลก 2 รายก็คือบราซิลกับเวียดนาม ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศเลวร้ายต่างๆนะคะขณะที่ในเวลาเดียวกันเครื่องดื่มชนิดนี้กลับได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งบอกกับสำนักข่าว BBC บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย แม้ว่าแบรนด์กาแฟต่างๆหรือว่าผู้ค้ากาแฟหลายๆรายจะคงราคาเพื่อให้ลูกค้าพอใจเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดเอาไว้ได้แต่ว่าการคงราคาแบบนี้อาจจะกำลังต้องเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าแต่ละเจ้าเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากราคาวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอดแล้วก็เกือบจะถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะคะหลายๆรายบอกว่ากำลังพิจารณาขึ้นราคาสินค้าจำพวกกาแฟที่วางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า อย่างเมื่อเดือนที่แล้วยกตัวอย่างบริษัทใหญ่ๆเจ้าหนึ่งก็คือเนสเล่ผู้บริหารระดับสูงออกมาบอกว่าอุตสาหกรรมกาแฟตอนนี้กำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วก็ยอมรับด้วยว่าทางบริษัทเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องปรับราคาแล้วก็ขนาดของบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งราคากาแฟที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ครั้งนี้ทำลายสถิติเดิมที่บันทึกไว้ช่วงปี 1977 ตอนนั้นราคากาแฟพุ่งสูงหลังจากบราซิลเผชิญหิมะตกแบบผิดปกติจนทำให้ไร่กาแฟเสียหายหนัก การเผชิญภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ 70 ปีของบราซิลช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ยังต่อด้วยฝนตกหนักช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็เลยยิ่งเพิ่มความกังวลว่าผลผลิตเมล็ดกาแฟโดยเฉพาะ Arabica จะลดน้อยลงไปอีกนะคะเช่นเดียวกับความกังวลว่าการผลิตโรบัสต้าก็จะลดลงด้วยเหมือนกันหลังจากที่เวียดนามที่เป็นผู้ผลิตเมล็ดกาแฟพันธุ์นี้รายใหญ่ที่สุดก็เจอไปพายุนะคะก่อนหน้านี้ภัยแล้งก็ฝนตกพายุหนักอะไรต่างๆที่เราเห็นข่าวกันไป กาแฟเองเป็นสินค้าที่มีปริมาณการซื้อขายมากเป็นอันดับ2ของโลกรองจากน้ำมันดิบนะคะ ความนิยมการบริโภคกาแฟก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นในจีน เขาบอกว่าการบริโภคกาแฟเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งความต้องการสินค้าที่สูงส่วนทางกับปริมาณผลผลิต แล้วก็สินค้าที่อยู่มีปริมาณระดับต่ำเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน่าจะมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นต่อไปอีกระยะหนึ่ง นอกจากราคาแตะระดับสูงเป็นประวัติการณ์แล้ว
อืม
จะสูงขึ้นอีกด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะ
น่ากังวลเนาะ
ครับ
Arabica โรบัสต้าก็เป็นเมล็ดกาแฟที่หลายๆคนชื่นชอบแต่ว่าทีนี้ไทยเรามีกาแฟเมล็ดชะมดเอาไปสู้หน่อยไหมไหนๆตอนนี้ผลผลิตเขาน้อยเราอาจจะต้องแบบว่าไปตีตลาดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยหรือไม่
อา
แล้วของเราพรีเมียมด้วยนะคะ
นะครับ เออ
ใช่
ครับไม่ใช่แค่กาแฟแต่ว่าชาคือผมอะสายชาปกติคือดื่มชาเป็นประจำทุกวันชาก็ราคาขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ผลกระทบจากภาวะการเปลี่ยนแปลงของอากาศก็ส่งผลกระทบหนักมากไม่ใช่แค่กาแฟแต่ว่าชาด้วยอย่างชาประเทศที่ส่งออกเยอะๆเนี่ยก็คืออินเดีย
อืม
รองลงมาก็คือจีนแล้วก็ศรีลังกา
ครับ
อินเดียปลูกชามากที่สุดคือรัฐอัสสัม
อืม
ถ้าจำกันได้ช่วงกลางปีเรารายงานว่าอัสสัมนี่คือน้ำท่วมหนักมาก
อ้อ
อืม
ส่วนประเทศจีนจีนที่ปลูกชาได้ดีก็คือจีนตอนใต้
ค่ะ
มณฑล ยุนหนานแถวนั้นนะครับก็เจอฝนตกหนักเหมือนกันในปีนี้ทำให้การส่งออกเนี่ยลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญราคาปรับเพิ่มขึ้นถ้าที่อินเดียเขาบอกว่าปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ
อืม
22% อันนี้คือราคาแบบรับซื้อก่อนที่จะเอาไปขายต่อด้วยนะครับดังนั้นทั้งชาทั้งกาแฟหลังจากนี้อาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นหรือเปล่านะ
อืม
ค่ะแต่สำหรับคนไทยก็มีทางเลือกมากขึ้นนะคะเพราะ
เออ
ครับ
ว่าถ้าใครที่กินกาแฟที่เป็นคนไทยเนี่ยเชียงใหม่ก็มีกาแฟเป็นของตัวเองน่านแพร่
อา
อืม
แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีกาแฟที่เขาปลูกเองแล้วก็เอามาขายเองอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันที่จะให้คอกาแฟเนี่ยได้ลองกินกาแฟที่ปลูกในประเทศไทยนะ
ก็ถือโอกาส
ใช่
บริโภคของไทยเลยกินกาแฟดื่ม
ครับ
ค่ะ
กาแฟของไทยกันเลยนะครับ
ค่ะ